ศูนย์ภูมิปัญญาผ้าย้อมดินถิ่นครูบา
ผ้า
วัดพระพุทธบาทผาหนามมีอะไรดีมาดูกันครับ
บา สวัสดีครับคุณอ้อ
สวัสดีเจ้า
ช่วยแนะนำหน่อยครับอ่าผ้าย้อมดินถิ่นครูบาเนาะ
อ่ะโอเค เจ้า
ครับ
อ่าสำหรับวันนี้นะเจ้าก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ศูนย์ภูมิปัญญาผ้าย้อมดินถิ่นครูบาของวัดพระพุทธบาทผาหนามนะเจ้าสำหรับวันนี้ครูอ้อก็อยากจะแนะนำนะเจ้าอ่าผลิตภัณฑ์ที่อยู่ที่นี่นะเจ้าก็คืออ่าผ้าย้อมดินถิ่นครูบานะเจ้าเดี๋ยวเรามาดูเนาะสตอรี่เรื่องราวของที่นี่เป็นจะไดนะเจ้าที่มาที่ไปของผ้าย้อมดินก็คือว่าในสมัยก่อนเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
อ่ามี ภูมิปัญญาตั้งผู้สูงอายุเปิ้นเนาะเปิ้นก็ได้มีการย้อมผ้านะเจ้าก่อนที่จะย้อมผ้านี่ก็คือที่มาที่ไปของวัดผาหนามเฮาก็คือ
อืม
อ่าเกิดจากศรัทธาของคนที่โตยครูบามาอีเตเนาะเปิ้น
ครับ
ย้ายจากน้ำท่วมแล้วมาอยู่บ้านผาหนาม ทีนี้ย้ายมาอยู่ปุ๊บอะครูบาปรากฏจัดสรรที่ริมดอยให้กับกะเลียงอยู่แล้วก็คนคนเมืองของเฮาอะอยู่อยู่ทางฝั่งนี้นะเจ้าอยู่ทางฝั่งใต้วัดและทีนี้เพิ่นก็มาช่วยกันก่อร่างสร้างแปลงวัดก็เกิดปรากฏการณ์ธรรมชาติก็คือเสื้อผ้าที่เปิ้นใส่เป็นสีขาว แต่พอมาขุดวัดขุดในการสร้างวัดสร้างวาดินกับไปเปื้อนเสื้อผ้า
อ๋อ
ทำให้ผ้าของเขาอะเป็นกลายเป็นสีอ่าแต่ก่อนนี่เปิ้นก็จะฮ้องอย่างอีสีอีว่าเป็นสีตุ่นอีนะเจ้า
ครับ
แล้วพอว่าผ้า ดอกฝ้ายนะมันเป็นสีขาวเนาะพอทอมาแล้วมันก็จะเป็นสีขาวแบบนี้พอก็จะตอเป็นเสื้อสีขาวเตียวสีขาวแต่พอเอามามาใส่แล้วอ่ะมันก็เปื้อนพอมันเปื้อนเป็นดินนี่นะเจ้ามันก็จะกลายเป็นสีนี้ อ่าตังคนในเจ้าบ้านอ่ะเปิ้นก็เลยบอกว่า เออมันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ แล้วมันเป็นความศรัทธาของของของเจ้าบ้านโดยที่ศรัทธาในในในตัวของครูบา
อืม ครับ
ก็เลยว่าเออเนี่ยมันเป็นนิมิตหมายแห่งแห่งดีเลยที่เอาดินน่ะมาย้อมเสื้อผ้าแล้วได้สีนี้เปิ้นก็เลยนิยมเอามาย้อมเสื้อผ้าจากสีขาวกับคนสมัยแต่ก่อนก็จะกลายเป็นสีนี้สีนี้อาจจะ
ครับ
เปิ้นฮ้องว่าผ้าย้อมอีก้าง
อืม
หลังจากนั้นมาแต่ก่อนเนี่ยมันก็จะมีแค่เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มมาได้พอหลังจากที่เราได้รับการพัฒนาเสร็จแล้วเนาะ ครูอ้อก็ได้เอาภูมิปัญญาด้านเนี้ยมาพัฒนามาทำงานวิจัยก็เลยมาพัฒนาจากผ้าย้อมอีก้างสมัยก่อนเอาขึ้นมาเป็นผ้าย้อมดินถิ่นครูบาซึ่งจากที่เป็นเสื้อผ้าบ่ได้เราก็มีของฝากของที่ระลึกของใช้เครื่องนุ่งห่มมาสร้างงานสร้างอาชีพเพื่อกับคนในชุมชนของเราแล้วลักษณะพิเศษของดินที่นี่ก็จะมีอยู่สามอย่างนะเจ้ามันจะมีดินที่หน้าดินก็คืออาจจะเป็นดินที่ย้อมออกมาแล้วได้สีอ่อนนะเจ้าแล้วก็มีดินที่ขุดลึกลงไปแหมมันก็จะได้สีเข้มมานะเจ้าแล้วจะมีดินเจ้าปวกแหมอย่างหนึ่งก็คือเป็นดินของเจ้าปวกก็จะเป็นสีชาไทยเลยนะเจ้า
ครับ ครับ
ซึ่งลักษณะพิเศษสามอย่างเนี่ยก็บ่งบอกถึงว่าเมืองลี้ของเฮาคือเมืองสามคูบาแล้วสีของผ้าเฮาก็มีอยู่สามเฉดสีก็เลยเป็นศรัทธาของคนที่นี่ว่าผ้าย้อมดินถิ่นครูบาเนี่ยเป็นศรัทธาหลักเลยของคนที่นี่ครูอ้อก็เลย ช่วยกันทั้งภูมิปัญญาทั้ง คนเฒ่าที่เป็นภูมิปัญญาแล้วก็คนในสมัยใหม่นะเนาะมาช่วยกันพัฒนาหาเทคนิคใหม่ๆเชื่อมโยงกับภาคีเครือข่ายหน่วยงานต่างๆมาช่วยกันพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้เกิดหลากหลายอย่างที่เราหันกันนี่นะเจ้า
แปรรูปออกมาใหม่หมดเลย
จะแปรรูปออกมาใหม่จากที่เป็นแค่เครื่องแต่งกายก็จะเป็นของฝากของที่ระลึกของใช้เครื่องแต่งกายทุกอย่างมีครบหมดเลยนะเจ้าแล้วลักษณะโดดเด่นของที่นี่ก็คืออันนี้คือผ้าที่ครูอ้อมบอกว่าได้มาจากหน้าดินเนาะ
ครับ อันนี้อันนี้คือหน้าดินเลย
อันนี้คือย้อมเส้นฝ้ายใช่ย้อมเส้นฝ้ายแล้วมาทอเป็นลายโบราณนะเจ้าลายโบราณของที่นี่แล้วก็ ยกดอกออกมาได้เป็นลายลายดอกหลวงดอกพิกุลซึ่งมันเป็นลายโบราณของที่นี่จากท่านก็ได้พัฒนา
อ๋อ
มาสร้างเรื่องราวสตอรี่ความเป็นวิถีชีวิตของคนในชุมชนบ้านผาหนามเนี่ยจะมีอยู่สองวัฒนธรรมคือวัฒนธรรมชนเผ่าและวัฒนธรรมชนเมือง ครูบาเป็นศรัทธาของคนที่นี่เนาะเราก็เลยสร้างสี่เหลี่ยมเปียกปูนนั่นคืออิทธิบาทสี่ในการครองตนแล้วก็จะมีสี่เหลี่ยมตั้งกลางซึ่งเป็นคำสอนของครูบาเจ้าอภิชัยขาวปีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในชุมชนนะเจ้า แล้วก็จะมีสี่เหลี่ยมเปียกปูนด้านซ้ายคือวัฒนธรรมชนเผ่าสี่เหลี่ยมเปียกปูนด้านขวาก็คือวัฒนธรรมชนเมืองก็เลยเพราะคนเมืองเนี่ยชื่อบ้านผาหนาม
ครับ
แต่คนกะเหรี่ยงอ่ะหมู่บ้านเป็นชื่อเนินสวรรค์
อ
ก็เลยกืลายเป็นลวดลายผ้าผาสวรรค์เป็นอัตลักษณ์ของที่นี่เลยใช่ค่ะ
ม ผาสวรรค์เอามารวมกัน อ๋อ
นี่ก็คือที่มาและสตอรี่เรื่องราวของชุมชนนี้เป็นลายผ้าผาสวรรค์นะจ๊ะ ต่อมาก็ได้พัฒนาลวดลายขึ้นมาเป็นความศรัทธาของที่นี่เช่นลายพุ่มเงินพุ่มทองเอ้ยนะจ๊ะ
อืม
เป็นลายดอกพิกุลลายพริกไทยแล้วสองปีที่ผ่านมา สองสามปีที่ผ่านมาเราก็จะได้รับลายพระราชทานจาก
ครับ
สมเด็จนะจ๊ะเพื่อที่จะเอามาพัฒนาลายผ้าเป็นลายตัว เอส เป็นลายตัววอแหวนลายหัวใจนะจ๊ะที่มาที่นี่ก็กลายเป็น
อืม ครับ
ภูมิปัญญาผ้าย้อมดินที่ครูบาเปิ้ลเฮือได้มา สร้างไว้ตรงนี้เพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้แล้วก็ถ่ายทอดภูมิปัญญาต่างๆสร้างทั้งงานสร้างอาชีพเพื่อกับชุมชนกลุ่มผู้ด้อยโอกาสต่างๆได้เข้ามาเรียนรู้แล้วก็มีรายได้กลับไปพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนจะทั้งหมดทั้งมวลก็คือกิจกรรมของศูนย์ภูมิปัญญาผ้าย้อมดินถิ่นครูบาที่ทางวัดพระพุทธบาทผาหนามพยายามผลักดันให้เกิดสิ่งนี้เจ้า
แล้วถ้า ถ้าใครมาแอ่ววัดผาหนามนะครับ
เจ้า
ก็เข้ามาอุดหนุนได้นะครับ ที่อะไรอย่างว่าศูนย์
เจ้า ศูนย์ภูมิปัญญา
ภูมิปัญญา
ผ้าย้อมดิน
ผ้าย้อมดินถิ่นครูบานะครับ วันนี้ก็ขอบคุณครูอ้อนะครับ ที่มาให้ข้อมูลในวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ